วิธีเดินทางไปเล่นพาราไกลดิ้งที่เมืองทันยาง นุชใช้บริการของที่พาราอิลบอจินะคะ แนะนำให้จองคิวไปก่อนตามเว็บไซต์ด้านล่างได้เลยค่ะ วิธีการเดินทางง่ายมาก นั่ง KTX จากโซลนะคะ แล้วก็ไปสถานีทันยางได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ หลังจากนั้นเรียกแท็กซี่ได้เลยค่ะ บอกว่าไปพาราอินบอนจินะคะ หรือว่ายื่นชื่ออันนี้นะคะ ไปให้เขาดูได้เลย ถ้าแท็กซี่งงอีกก็ที่อยู่ด้านล่างค่ะ บอกให้แท็กซี่ search ตามชื่อนี้ได้เลยไปถึงแน่นอน หรือตกลงกับที่เพจนะคะ ให้ไปรับที่สถานีรถไฟก็ได้ค่ะ ง่ายดี ส่วนราคาแพ็กเกจก็จะมีหลายแบบนะคะ ช่วงเวลาร่อนก็จะอยู่ประมาณ 5 นาทีถึง 8 นาที เลือกแพ็กเกจที่ 2 นะคะ ก็คือมันจะ extreme หน่อย แบบแรกก็คือร่อนไปตามธรรมดานะคะ ส่วนแบบที่ 2 ที่นุชเล่นก็คือมันจะแบบว่า <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบให้มันหวาดเสียวเล่นนี่ ที่นี่เขาจะมีกล้องให้นะคะ เราไม่ต้องเตรียมกล้องไปเอง เสร็จแล้วเขาก็จะถ่ายไฟล์ให้เราทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอหรือว่ารูปถ่าย เพราะว่าหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเขาก็จะพาเราไปถ่ายรูปนะคะ ถ่ายเยอะอยู่เด้อ feel ดีเลยแหละ นอกจากไฟล์ที่เราจะได้รับทั้งวิดีโอและรูปภาพนะคะ เขาก็จะปริ้นรูปให้เราด้วย น่ารักมาก